ตัวอย่างนี้จะเป็นตัวอย่างที่เขียนการสุ่มค่าตัวเลขจำนวนเต็ม สิบ ค่านะครับ ลงใน array แล้วใช้ pointer ชี้ไปยัง array เพื่อแสดงค่าของ array ในแต่ละตัวเรียงจากหลังมาหน้านะครับ เรามาดูวิธีการทำนะครับ เริ่มจากเราเลือก Windows Form Application นะครับ ก็ตั้งชื่อให้มันนะครับ pointer and array อ่าโอเคนะครับได้ฟอร์มขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็มีปุ่มเหมือนเดิมนะครับ ไว้เริ่มการทำงาน มี label นะครับ text box นะครับ จะมีสองชุดที่แสดงก็คือมีแสดง array ต้นฉบับกับแสดงที่ค่าที่ pointer ชี้นะครับ แต่เรียงจากหน้ากับหลังมานะครับ โอเค ไปนะครับเรียงจาก pointer นะครับ โอเค เริ่มมาเลย ในส่วนแรกมันไม่ได้อ้างอิง array นะครับ เราก็สามารถสร้างได้ เอ้ย เป็นแค่ array เฉยเราก็สามารถประกาศได้เลยนะครับ int n เป็น สิบ ตัวนะครับ array นะครับ array a เท่ากับ new int สิบ array มีขนาด n ก็คือ สิบ นะครับ random x เท่ากับ new random สร้างตัวสุ่มขึ้นมานะครับ จากนั้นใน text box หนึ่งนะฮะจุด text เราก็ set ให้จุด text ก็ให้เป็นช่องว่างไว้ก่อน จากนั้นเราวน loop for นะครับ for เพื่อสุ่มค่าใส่เข้าไปใน array นะครับ int i เท่ากับ ศูนย์ i น้อยกว่า n i บวกบวกนะครับ สุ่มค่านะครับ สุ่มค่าอะไรนะครับ ก็ ai เอา ai มารับนะครับ array มารับก็คือ ai เท่ากับ x next นะครับ next next อะไรร้อยบวกหนึ่งนะครับ จะทำรับนะต่ำกว่าร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อเราได้อันนี้แล้ว เราจะทำการสร้าง pointer มาชี้ array ตัวนี้นะครับ ดังนั้นเราก็ทำการสร้างเลยนะครับ fix ก็ unsafe ก่อน unsafe ส่วนที่เรา unsafe นะฮะ มันขึ้นตรงนี้แสดงว่าเรายังไม่ได้ allow ตัว unsafe code นะครับ เราต้องมานี่ก่อน property นะครับ มา build เหมือนเดิมนะครับ build นะครับ คลิก allow unsafe code นะครับ allow unsafe code ต่อไปนะครับ เราก็เขียนต่อได้เลยนะครับ unsafe ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ มาเริ่มแรกเราต้องใส่คำสั่ง fix นะครับ fix อะไร fix int pointer เท่ากับที่อยู่ของ a ณ ตำแหน่ง n ลบหนึ่งนะครับ ในส่วนของ fix เนี่ยเราจะทำอะไรบ้าง เราต้องสร้าง pointer มาอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น pointer พี สอง แล้วกันนะครับ เพื่อมารับค่าที่ p ชี้อยู่เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปทำอะไรนะครับ ก็ทำการวนกลับเหมือนกันนะครับ for i กับ i เท่ากับศูนย์ i น้อยกว่า n ลบหนึ่งนะครับ แล้วก็ i บวกบวก อืม เหมือนเดิม อือฮึต่อจากนั้นทำอะไร เราต้องการแสดงค่านะครับ ออกทางตรงนี้ เราก็ใช้ text box สอง text เท่ากับช่องว่างเหมือนเดิมนะครับตรงนี้มันลืมไป text box หนึ่ง text เท่ากับ ai จุด to string บวกด้วยช่องว่างเพื่อแสดงค่า a ใน text box หนึ่งนะครับ ค่า a ใน text box หนึ่ง อันนี้ก็เหมือนกัน text box สอง เราเป็นอย่างนี้ละ เราต้องการแสดงจากหลังมาหน้านะครับ pointer นะครับ เราต้องการแสดง ตอนแรก พี สอง ชี้ไปที่ตำแหน่งที่ p ชี้อยู่นะครับ แต่มันชี้ไปที่ด้านหลังสุดของ array นะครับ เราจะนำกลับมาด้านหน้า เราจะทำยังไงนะครับ แล้วก็เอา ตั้งตัวแปร int อีกตัวหนึ่งขึ้นมา temp x นะครับ เพื่อรับค่าของ พี สอง นะครับ เพราะฉะนั้น temp x เท่ากับดอกจันนะครับ พี สอง ลบ i นะครับ ตำแหน่งหน่วยความจำนะครับ ต่อจากนั้นก็ text box สอง text เท่ากับ temp x สอง ไป temp x to string บวก ช่องว่างนะครับอ่าเราก็มาดูนะครับผลลัพธ์ว่าโอเคไหมทำงานได้ไหมอ่ารันดูก่อนอ่ากดปุ่มปุ๊บอือออกมาค่าเดียวทำไมถึงออกมาค่าเดียวนะครับเราก็ไปดู error ตรงไหน ตรงนี้นี่เอง เราลืมไปนะครับ text ต้องใช้ text box หนึ่ง text บวกด้วย อันนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน ต้องใช้ text box สอง text บวกนะครับ คือการแสดงค่าสะสมของ string นั้นๆ อ่า แล้วก็มาดู enter ไปครับ แปด ห้า แปด หก ห้า สี่ สิบสอง สี่ แปด ห้า สี่ เจ็ด สี่ สาม ห้า แปด สี่ เก้า สอง นะครับ อันนี้ถูกนะ เก้า สอง แปด สี่ สาม ห้า เจ็ด สี่ ห้า สี่ สี่ แปด สิบสอง ห้า สี่ แปด หก ขาด แปด ห้า ไป แสดงว่านี่ทำขาดไปหนึ่งรอบใช่ไหมฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เพราะฉะนั้นกลับไปดู ทำไมถึงขาดไปหนึ่งรอบนะครับ ถึงไหนนะครับ ต้องน้อยกว่า n นะครับ ไม่ใช่น้อยกว่า n ลบหนึ่งโอเค จากนั้นก็รัน โอเคนะครับ จบ สมบูรณ์มากครับ โอเคครับ เสร็จ